โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SPECKY RBS Channel นะฮะ วันนี้ก็ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว RBS ทุกท่านนะฮะ วันนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของผมนะครับ ก็จะมารีวิวจักรยานคันใหม่ของผมนี่เองนะครับ ซึ่งก็ได้มาประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแค่สเปคที่ได้มานะครับ ค่อนข้างที่จะจัดเต็มแล้วก็ high-end พอสมควรนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่ ไซส์จักรยานอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ได้รับมานะครับ ซึ่งคันนี้ผมได้รับมาจากไบดีขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นร้านประจำของผมนี่เป็นคันที่สองแล้วนะครับ ที่ซื้อถ้า ใครสนใจอุปกรณ์ จักรยานหรือ dealer ต่างๆของยี่ห้อ Cervelo นะครับ หรือจะเป็นไตรกอนยี่ห้ออื่นๆก็รับ ทุกยี่ห้อนะครับ ก็ลองไปคุยกับเจ้าของร้านดูนะครับ ซึ่ง เฮียเขาใจดีมากๆเลยนะครับ ร้านนี้ผมก็ผมแนะนำเลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องพูดก่อนนะครับว่า คันเก่าผมเป็นคาเซ่คานอน เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ที่เพื่อนๆได้เข้ามาดูกันนะครับ อันนี้ก็แบบเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็ยี่ห้อ Cervelo นะครับ Soloist นะครับ ซึ่งอยู่ในไซส์ สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งผมผมก็สูง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ นะครับ ไซส์ สี่สิบแปด นะครับ ก็จะได้เหตุผลที่เลือกไซส์ สี่สิบแปด นะครับ ก็จะได้หลักอานที่สูงนะครับ มันจะดูเป็นโปรนะครับ เป็นสีดำนะครับ สีก็จะออก เป็นกากเพชรนิดหน่อยนะครับ ก็สวยสวยมากเลยครับ สีนี้ แฮนด์นะครับ แฮนด์เป็นของ Far Sport นะครับ แฮนด์เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ของ อ่า Far Sport เอฟ เอส เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งมีขนาด สามสิบแปด นะครับ stem หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปจะ เป็นลายหินอ่อนนะครับ สวยมากเลยนะครับ Far Sport จากร้าน Cat Cycling นะครับ ก็ผมแนะนำเลยแฮนด์ตัวนี้ ทั้ง stiff ทั้งแข็งเลยนะครับ ก็มีผ้าพันแฮนด์นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ชุดขับนะครับ เป็น ชุดขับ Dura-Ace Power นะครับ เป็น power meter สองข้างเลยนะครับ ชุดขับ ใบจาน ห้าสิบสี่ สี่สิบ นะครับ ตามสไตล์ ขาเกือบแรงนะครับ ก็เฟืองเป็น Dura-Ace นะครับ สามสิบ นะครับ ก็ ไปได้ทุกสภาพครับ นะครับชุดเกียร์ก็เป็น power meter สองข้างเลยนะครับซึ่งดีมากๆเลยนะครับ เสถียรแล้วก็มีความแม่นยำครับเบาด้วยนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่เบาะนะครับเป็นเบาะนะครับยี่ห้อเนี่ย เรพัทินี่ไม่รู้ว่าผมสะกดถูกหรือเปล่านะตัวนี้ก็เบาเบากว่า Bontrager ตัวท็อปเลยนะครับแต่ว่า อาจจะ ไม่ค่อย smooth กับ ก้นเราเท่าไหร่นะครับก็รู้สึกว่ามัน แข็งๆไปนิดนึงนะครับแต่ก็พอนั่งได้ครับ ชิ้นต่อไปก็มาเป็นล้อนะครับ ล้อดูราเอทนะครับ ซี ห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็เป็นล้อที่ไปได้ทุกสภาพนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะปั่นออราวนะครับจะไม่ใช่ sprinter อาจจะไม่ทำทายจ๋าอาจจะปั่นได้กลางๆนะครับตอนได้มาเป็นยางมิชลินนะครับ อ่า Power Cup นะครับแต่ว่าผม เก็บไว้แข่งนะครับตัวนั้นมันมันเป็นยางแข่งนะครับก็เลยใช้ตัวนี้ครับยางตัวนี้ดีมากเลยนะครับยางเฉาหยาง เฉาหยางนะครับ ซิลิก้านะครับขนาดยี่สิบแปดนะครับก็ ใช้งานดีครับมันมันเบาแล้วก็มันก็ไหลๆดีครับ ในส่วนของบันไดนะครับก็เป็นบันได อัลเทรกานะครับบันไดอัลเทรกาก็ เป็นตัวคาร์บอนเลยนะครับก็ แข็งดีครับ ใบดิสก็เป็นรวมๆของดูราเอทนะครับก็ดูราเอทยกเซตครับคันนี้ โอ้ต่างจากคันคันเดิมคนละเรื่องเลยครับ ส่วนเรื่อง feeling นะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิวอีกเพราะว่าผมเพิ่งปั่นได้ยังไม่นานมากนะครับก็เดี๋ยวได้ feeling ที่ชัดเจนผมจะมา แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ภาพรวมนะครับของคันนี้ก็ เป็นรถที่ top top สุดๆแล้วครับอาจจะเป็นเฟรมกลางๆนะครับอาจจะแบบ ไม่ได้ เบาขนาด อาร์ ห้า หรือว่าไม่ได้ไหล เท่ากับ เอส ห้า นะครับแต่เป็นตัวที่ all around ที่สามารถไปได้นะครับเพราะรถ ยุคใหม่ ยุครถสมัยใหม่นะครับก็จะทำไว้ค่อนข้างที่จะแบบ ให้มันไปได้ทุกขึ้นเขาทั้งทางราบให้มันได้ไปได้ครบนะครับ น้ำหนักที่ชั่งไว้นะครับก็ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับคันนี้รวมบันไดอันเทก้านะครับเป็นรถที่ เบามากๆเลยครับผมชั่งน้ำหนักกับ ทางร้านนะครับก็ถือว่าตกใจเลยนะครับว่ารถ เบาขนาดนี้นะครับจริงๆใส่ล้อหกสิบก็ยังจะไม่เกิน เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ เลยนะครับซึ่ง โจทย์ในทางราบก็โอเคครับ ก็ คร่าวๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับซึ่ง feeling ต่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปต่อไปนะครับก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว RBS ทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ